สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาทิตอีกแล้วความน้องปีมมื้อนี้
เรียบร้อย
มาเมนู ป่นกบพี่น้องเพราะว่าฝนตก <laughs> ฝนตก หนักเด้อพี่น้องนี่ยังย่อยเม็ดอยู่นี่เอาใส่กับข้าวเหนียวสิบบาท เมนูป่นกบมื้อนี้ ใส่กับบักเขือเกินเอาผัก
ประกอบวงควัน
ปีกล้วยลวกผักพายพี่น้อง ลวกบักน้ำเต้าโอ้ ลวก เอ่อ ยอดมะระพี่น้องมีหัวหน่วยมัน ขมๆลำๆเบิ่งใส่กับแจ่วบองมื้อนี้ป่นกบโอ้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้ถ้วยใหญ่แหน่จักหน่อยกิน เอาแบบ ข้นๆเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกันครับ
ค่ะ
ใส่เลยเด้นี่ ของมัก อืม ใส่ผักขมก่อนเลย อืม มันจังมีพลัง อืมบีบน้ำมันออก มักแห้งพี่น้องผัก มะระ
อืม
อยู่ข้างหัว
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เงียบๆหน่อย ไม่เหมือนตอนนั้น
เพื่อคืนพี่น้อง
ปุ้มเลย ว่าว่าตอนตอนนั้นถ่ายคลิปไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นปุ้มเลยใช่ไหมพ่อ
เพื่อคืน เพื่อคืนอยู่ข้างหัวหลายแห่ง ต้นเดียวแต่ว่าของรกแห้ง เอาในมันออก มันไอเพิ่นว่ะ ท้องยังไออยู่ กำลังสิเซา อืม อืมถือกันแห้งครับ ป่นกบลวกยอดมะระพี่น้อง หอม อืม ปีกล้วย อืมก็แบบแห้ง อืม ได้เห็นหมิ่นพอป่ะ โอ้ย มันก็เต่าพุ่น เต่าหน่อย <laughs> เต่าหน่อยพี่น้องตอกปั่นนี่
ใช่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  งงเลย อะ
อืม โอ้ย จวดคักพี่น้อง มันต้อง ผักอันนี้เท่านั้นจั่งสิเข้ากันดี ขมขม ลวกญ้อนว่า อืม
นะ
อืม
อันชิ้นเล็กเริ่มหยิบยากขึ้นเลยนะ แล้วตรงหยิบตรงเนี้ย เนี่ยแล้วแค่ อันนี้มันคือไส้กรอกครึ่งก้อน ไม่รู้สึกไหม แม่ถึงนี่แหละ
เข้าท่าปานเรือพี่น้องเอ้ย ฝนตกตกกิน ป่นปะว่าป่นกบ
สวนลานปาล์ม อยู่ใกล้มาก เดินไปก็ถึง
เสียงดังนิดหน่อยบ่
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ดีนะถ้าไม่ทำงานอ่ะ
เออ
ถ้าถ้ามันเป็นรถนะ แบบนี้เลยใช่ไหมพวก
เออรถเสียงดัง
ยังโคตรดังอะพวก
อืม
เอาจริง สวนลานปาล์มเปลี่ยนรถมาเลย มันเป็นรถเดิมอันนี้เสียงไม่ดังเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ตอนนั้นว่ามาเลยใช่ไหมพ่อ เฮ้
<laughs> มันๆพี่น้อง มัน ลวก ลวกพอสุกพอพี่น้องบ่ต้องต้มให้มันเปื่อยเดะ ยอดมะระ มะระขี้นก
แมวสามสี
ของแท้เพิ่นสิใบเพิ่นสิน้อยน้อยดอก หน่วยก็น้อยน้อยป้อมป้อม หน่วยนี่หาหน่วยอ่อนยาก หน่วยเท่าฝ่ามือ สุดยอดครับ
น้ำก็จะอิ่มละเหลือชิ้นเดียวอะอะ
ตักขึ้น
หมาไล่รถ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  สวนน้ำปลา
หลุดเอาใบมันพี่น้อง
อืม
เบิดแล้ว นี่ เอา กลาง กลางมันน่ะทิ้งไปเลย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง
สั่งแล้ว
ก็คืน ใส่กระป่นกบ อื้อหือ
อืมอืม เนี่ย ลูกน้ำเต้ามันมีเมล็ดมันไหมอ่ะพ่อ
อืมนี่ไง
มีเป็นพันๆเลยเหรอเป็นแสนเหรอ
อืม
โอ้ แล้วลูกน้ำเต้า มันละกี่บาทอ่ะ ขอกินน้ำก่อน อ้าว
เออเอาพ่อกินก่อน
เออเป็นติดไข้
เออไปเอามาให้พ่อเอาเอาขวดน้ำในพ่อ ของลูก
เอาคนนี้เหรอ
เออ พ่อน้ำเย็นไม่ไหวช่วงนี้ยัง ยังไม่ไหวน้ำเย็น
เบมไหวแล้ว
ไข้หวัดใหญ่พี่น้องลงคอต่อมทอนซิลอักเสบโอ้ย
อืม
หาหมอสองรอบสามรอบ เกือบได้นอนโรงพยาบาลตามจริงอ่ะตอนว่างก็คือต้องไปนอนน่ะแต่ว่าบ่ว่าง <laughs> ไป นอนโรงพยาบาลย้านบ่พ้อกับพี่น้อง <laughs> เอ้า ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องอาหารพื้นบ้านเฮาป่น กบบรรยากาศฝนตกๆยังทอกแซกแซกอยู่เด้นี่ เสียงเขียดจะหน้าห้องแซวเลยแซ่บๆใส่กับผักโอ้ผักแก้มผักนี่หลาย อืม น้องเปรมก็ซัด ฮอทดอกหมดเกลี้ยงตับคือกันฮะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง คือเก่าที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ผมกับน้องเปรมอำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย